พิเศษให้แกเลยนะ
น่ารักนะเนี่ย ที่นี่เนี่ยเรารู้ดีเลยนะ
อืม
ให้เราเป็นไกด์ไหม
ไหม
พอดีวันนี้เราว่างอ่ะ ขอนั่งทำงานที่บ้านแป๊บหนึ่งได้ไหม ฝน โทษทีพอดีติดธุระนิดหน่อยอ่ะ
กินอะไรมายัง เราทำของที่นายชอบไว้ให้ด้วยนะ ทายสิอะไรเอ่ย
ข้าวผัดหรือเปล่า
มาม่าหมูยอรูปหัวใจพิเศษให้แกเลยนะ
น่ารักนะเนี่ย
อ่ะทานเยอะๆนะ เดี๋ยวเราตักน้ำให้นะ
ขอบใจนะ
อืม เรียนเหนื่อยไหม
ก็ อาจารย์ก็สั่งงานเยอะนิดหน่อยอ่ะ
อืม อืม โอ้เนี่ย เราว่าเราอยากเรียนเพิ่มเติมอ่ะ อยากเรียนภาษาญี่ปุ่นเพิ่มเติมอ่ะ แกว่าดีปะ อืม อืม เราก็อยากเรียนทำขนมญี่ปุ่นเพิ่มด้วย แกว่าโอเคปะ
ผมรู้จักเธอมาตั้งแต่เด็ก เธอเป็นคนน่ารัก เอาใจเก่ง คอยทำอะไรหลายๆอย่างให้ผม จนผมอดคิดไม่ได้ว่า เธอรู้สึกแบบที่ผมรู้สึกไหม ผมก็ยังไม่กล้าที่จะบอกความรู้สึกของผม เพราะกลัวที่จะเสียเธอไป
อืมฟ้า ไอ้ฟ้า เฮ้ย <laughs> นี่นายเป็นไรอ่ะ คนบ้าเนี่ยนั่งยิ้มคนเดียว
ไม่มีอะไรหรอก
อืม กินให้เยอะล่ะอุตส่าห์ทำให้
ครับ อร่อยนะเนี่ย
อืมแน่นอน
ฝน
เอ้า มาทำไมเนี่ย วันนี้เราอยากพักผ่อนน่ะ กลับไปก่อนได้ไหม
พอดี วันนี้เราว่างอ่ะ ขอนั่งทำงานที่บ้านแป๊บหนึ่งได้ไหม
กลับไปเถอะวันนี้เราไม่สะดวกอ่ะ
เป็นอะไรของเขานะ ทำไมสายไม่ว่าง คุยกับใครนะ ก็อ่านแล้วนี่นา ทำไมไม่ตอบ เป็นไรหรือเปล่านะ เป็นไรนะ อ่านแล้วนี่นา ทำไมไม่ตอบ ฝน
เอ้ามาได้ไง
ใครอ่ะ
อ๋อเพื่อนเราเองเข้ามาก่อนดิ
อืม
อืม โจ๊กเกอร์ นี่ฟีฟ่าเพื่อนเรา ฟีฟ่านี่โจ๊กเกอร์แฟนเรา
อืม
อืมน่ารักอ่ะ
ไปเมื่อไหร่ดีอะ
อืม อืมอยากไปจังเลย
จริงอาทิตย์หน้า
อืมเนาะไม่ไปกันนะ
เออ ฝน เรากลับก่อนนะ
เอ้ารีบไปไหนอ่ะ
พอดีวันนี้เรามีธุระไว้เจอกันนะ
ไปเจอกันนะครับ
เออเดินดีๆล่ะ ระวังไปกัดหมาล่ะ
เออ
ผมมีอะไรจะให้นะครับ
อุ้ย
Happy Birthday นะครับ
อืมขอบคุณนะ
เดี๋ยวก่อนอะไรติดตา
เฮ้ย ทำอะไรวะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เชี่ยงเป็นไรวะ
เฮ้ยนี่แกทำอะไรอ่ะ ไปต่อยเขาทำไมวะ แกเป็นบ้าไง
ฝน เธอทำอะไรอยู่อ่ะ รู้ตัวไหม
รู้สิ แฟนเราเราจะทำอะไรก็ได้
แล้วเราเรื่องของเราอ่ะ ที่ผ่านมาคืออะไร สิ่งที่ฝนทำกับเราอ่ะ ไม่ได้คิดอะไรเลยเหรอ
ที่ผ่านมาเราคิดกับแกแค่เพื่อน แต่แกคิดไปอยู่ฝ่ายเดียว ถ้ายังอยากเป็นเพื่อนกันอยู่อ่ะ ก็กลับไปซะ
ไม่ได้คิดอะไรเหรอ แล้วมันทำดีด้วยทำไมวะ ความรู้สึกอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะเว้ย
ที่เราทำดีกับนายอ่ะ เราไม่ได้หมายถึงว่าเราจะชอบหรือรักนายนะ แกคิดไปอยู่ฝ่ายเดียว จะมาโทษเราไม่ได้นะ
เออ ขอโทษก็ได้ แต่คราวหลังอ่ะ อย่าทำแบบนี้กับใครอีกนะ
อืม